ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นกันในเซิร์ฟเวอร์ AncientCraft เซิร์ฟเวอร์แนวเอาชีวิตรอด community ที่เข้าได้ทั้งคอมและมือถือ มี monster ให้เราตีใน dungeon มากมาย แถมมีโลกสร้างบ้านรูปแบบใหม่ ที่สวยงามเพิ่มเข้ามาให้เราเล่นอีกด้วย แต่ระบบแล้วความน่าสนใจยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วก็ว่ามีระบบอะไรบ้าง เราก็ไปดูคลิปเต็มกันเลยดีกว่าครับ Let's go ก็กราบสวัสดีชาวแฟนๆ Minecraft ทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเต๋าจากช่อง Dice_abc กันนั่นเอง แล้วในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า mc-titancraft.online กันเองนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมมีให้เราเลือกเล่นถึง 2 เซิร์ฟเวอร์ภายใน IP เดียวเลยนั่นเองนะครับผม แต่ก่อนที่เรานั้นจะไปดูนะครับผมความน่าสนใจของในแต่ละเซิร์ฟเวอร์กันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยละกันนั่นเองนะครับผมหากกดกันแล้วเดี๋ยวผมนั้นจะ insert IP พร้อมกับเวอร์ชันขึ้นไว้ให้บนหน้าจอละกันนะครับ IP และเวอร์ชันก็ตามนั้นเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งอย่างที่ผมได้ทำการอธิบายข้างต้นไปนะครับว่า IP เดียวแต่มีอยู่ 2 เซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกเล่นนั้นเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเจ้ารูปแบบแรกนะครับผมเป็นแนวเอาชีวิตรอด community นะครับผมชื่อเซิร์ฟเวอร์มีนามว่า AncientCraft นั่นเองนะครับผมส่วนรูปแบบที่2นะครับผมเอาใจสำหรับคนที่ชอบเล่นเอาชีวิตรอดผสม MMO นั่นเองนะครับผมก็มีนามว่า Titan Craft นั่นเองนะครับผมซึ่งในแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับเขาก็มีจำนวนผู้เล่นที่ไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับผมแต่ในคลิปนี้นะครับผมได้รับหน้าที่มอบหมายให้พาทุกคนนั้นไปผจญภัยภายในเซิร์ฟเวอร์ AncientCraft กันนั่นเองนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็กดคลิกที่ NPC ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมหรือว่าทุกคนนั้นจะกดคลิกนะครับผมในเข็มทิศก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผม พอทุกคนเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะครับผมเราจะยังขยับตัวไม่ได้นะครับผมก็ให้ทุกคนนั้นพิมพ์ login นะครับผมหรือ register ให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ผมล็อกอินเสร็จแล้วแล้วกันนะครับผมชัวร์หลังจากที่เราได้ทำการล็อกอินหรือ register เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมันก็จะสามารถขยับได้แบบนี้เลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้าข้อความตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นด้านกฎภายในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมก็ทุกคนสามารถมาอ่านได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมจะเป็นด้าน NPC ที่แลกบัตรออนไลน์เก่านั่นเองนะครับผมทุกคนก็สามารถนำไอเทมเก่านะครับผมมาแลกเป็นทางด้านไอเทมใหม่ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคเดินมาตรงนี้นะครับผมจะพบกับทางด้านที่เลือกนะครับผมเพศให้กับเรานั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็มีให้เราเลือกอยู่3รูปแบบเลยเพศหญิงเพศชายแล้วก็ LGBT นั่นเองนะครับผมซึ่งผมเป็นเพศชายก็ขออนุญาตเลือกเพศชายละกันเนาะหรือว่าทุกคนนั้นจะสามารถทับนะครับผมคำสั่งที่อยู่บนหัว NPC ในแต่ละตัวก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมโอเค เดินมาตรงนี้นะครับผมจะพบกับทางด้าน free item นั่นเองนะครับผมทุกคนก็สามารถมารับไอเทมเหล่านี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมไปแบบฟรีๆเลยนะครับโดยการกดคลิกที่กล่องอันนี้นั่นเองนะฮะซึ่งผมก็ได้ทำการรับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะโอเคแล้วไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน NPC ที่เอาไว้ดาวน์โหลด Texture หรือว่า Resource Pack ของทางเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมแต่ณตอนนี้นะครับผมดาวน์โหลดติดแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมุติทุกคนนั้นดาวน์โหลดไม่ติดนะครับก็ให้ทุกคนนั้นมากดคลิกที่ NPC ตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับวิธีการดูยังไงว่าติดไม่ติดนะครับให้ทุกคนนั้นมาสังเกตนะครับผมไอคอนที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผมถ้ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับผมแสดงว่า Resource Pack ของทุกคนยังไม่ติดนั่นเองนะครับผม แล้วทุกคนเห็นไหมครับว่ามีไอไดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมใช่ครับผมในวันที่ 16 17 ที่จะถึงนี้นะครับผมแต่ผมน่าจะมา live stream ก่อนนั่นเองนะครับผมจะทำการมา live stream นะครับภายในเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยนั่นเองนะครับผม แต่ก็อาจจะไม่ได้แค่วันที่ 16 17 นะครับผมอาจจะมาไลฟ์นะครับผมให้ทุกคนนั้นได้ดูนะครับภายในเซิร์ฟเวอร์แบบซีรีส์นั่นเองนะครับผมร่วมกับทางด้าน Swift พี่คราฟนั่นเองนะครับผมหรือว่าคุณบุ๋มที่ทุกคนนั้นรู้จักนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมติดตามด้วยละกันนะครับผมสำหรับ live stream นั่นเองนะครับผมเดินมาตรงนี้นะครับผมจะพบกับทางด้านไอเทมออนไลน์ฟรีนั่นเองนะครับผมหากทำการกดคลิกไปเนี่ยนะครับผมทุกคนก็สามารถนะครับผมมารับกันได้แบบฟรีๆตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็จะมีให้เรารับนะครับผมอยู่3รูปแบบรูปแบบแรกก็คือจะเป็นทางด้านรับของรายวันนั่นเองนะครับผมกดคลิกไปปุ๊บมันก็จะรับเลยนั่นเองนะครับผมส่วนรูปแบบที่2เนี่ยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับรายสัปดาห์แล้วก็รูปแบบที่3ก็คือเป็นรายเดือนนั่นเองนะครับผมแต่ณตอนนี้นะครับผมแอดมินได้ทำการบอกว่ารอการอัปเดตนั่นเองนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าถ้าสมมุติผมลงคลิปนี้ไปนะครับผมก็น่าจะอัปเดตมาให้ทุกคนได้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านตลาดโลกที่ผู้เล่นนั้นสามารถนำของมาขายให้กับผู้เล่นท่านอื่นได้นั่นเองนะครับผมวิธีการขายก็ให้ถือไอเทมไว้ในมือจากนั้นก็ทับ AH เว้นวรรค sell แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยราคาที่เราต้องการจะขายเลยนั่นเองนะครับผมแต่นะตอนนี้ผมขอไม่ขายแล้วกันนะครับผมเพราะว่าถ้าผมขายอาวุธไปเนี่ยผมน่าจะไม่มีเอาไปเล่นชีวิตรอดนั่นเองนะครับผมแต่ผมขออนุญาตขายขนมปังในราคา501ชิ้นแล้วกันนะครับผมมาดูซิว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่าถ้ามีคนซื้อก็กระเป๋าตังค์แฟบแน่เลยนั่นเองนะครับผมส่วนที่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านที่โชว์คำสั่งนั่นเองนะครับผมว่ามีคำสั่งอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม คำสั่งที่เราสามารถใช้ได้ก็มีฟรีทับ warp ทับ spawn นะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านคำสั่งเกี่ยวกับพื้นที่บ้านของเรานั่นเองนะครับผมก็จะมี set home มี home นะครับผม ps เว้นวรรค add นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการ add นะครับผมคนเข้า protect นะครับผมแล้วก็คำสั่งตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านขายของซื้อของโดยประมาณนั่นเองนะครับผมโอเค เดินมาตรงนี้นะครับผมจะพบกับทางด้านquest นะครับผมหรือว่าภารกิจรายวันนั่นเองนะครับผมซึ่งแอดมินก็ได้ทำการ spoil มานะครับว่าเดี๋ยวจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดนะครับผมอาทิตย์เดียวเองนะครับเขาเปิดเมื่อวันที่ 10 หรือวันที่ 8 นั่นเองนะครับผมแต่ณวันที่ผมมาอัดเนี่ยเป็นวันที่ 15 นั่นเองนะครับผม ไอ้เจ้าโซนตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับโซนอันดับนะครับผม ที่รวยที่สุดภายในเซิร์ฟเวอร์ส่วน NPC ตัวนี้ก็คือ Battle Pass นั่นเองนะครับผมโอเค แล้วเดินมาในส่วนของตรงนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับกล่องสุ่มนั่นเองนะครับผมซึ่งเรานั้นสามารถมาซื้อ key กล่องสุ่มตรงนี้นะครับผมได้จาก NPC ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมราคาก็สามารถไปดูที่หน้าต่างเว็บไซต์ได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่เจ้า key กล่องสุ่มเหล่านี้นะครับผมเราก็ยังสามารถไปทำพวก quest นะครับผมหรือว่าภารกิจต่างๆนะครับผมได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน NPC เมนู warp นั่นเองนะครับเราจะกดที่ NPC ตัวนี้ก็ได้หรือกดที่รูปโลกตัวนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมมันคล้ายๆกันนะฮะแต่สำหรับคนไหนที่ไม่ได้อยู่ spawn เนี่ยทุกคนก็สามารถทับ warp ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้บอกเลยว่าอำนวยความสะดวกนะครับให้กับผู้เล่นมากเลยนะครับผมแต่ในการที่เราจะพิมพ์คำสั่งเนี่ยเราต้องเติม s ไปด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าสมมติทุกคนไม่เติม s เนี่ยมันก็จะเป็นทางด้าน warp นะครับผมเจาะจงโซนต่างๆภายในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งในเมนู warp นะครับผมเขาก็จะมีทางด้าน warp โลกหาของ warp โลกสร้างบ้านนะครับผมแล้วก็โลกสร้างบ้านแบบธรรมดานะครับผมรวมถึงจะมีทางด้าน warp ไปฝากเงินธนาคารนะคะเราทำการฝากเงินไว้ที่ธนาคารนะครับเราจะได้ดอกเบี้ย 0.5% ด้วยนั่นเองนะครับผมถัดมาก็คือจะเป็นด้านโลก Arena PVP หรือว่าโลกต่อสู้นั่นเองนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับ warp ไปในโซนที่เขาขายสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมรวมถึงจะมีทางด้านโซนขายของภายในเซิร์ฟเวอร์โซนกล่องสุ่มนะครับแล้วก็โซนโลก dungeon ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านโซน quest นะฮะซึ่งเดี๋ยวในแต่ละโซนเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนั้น survey เดินไปในแต่ละสถานที่ละกันนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะให้มันได้บรรยากาศด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคเดินมาตรงนี้นะครับผมจะพบกับทางด้าน NPC ที่ซื้อ Protection นั่นเองนะครับผมซึ่งทุกคนก็สามารถสะสมเงินในเกมแล้วก็มาซื้อได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผม เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมผู้เล่นนะครับผมที่ขยันฟาร์มนะสามารถซื้อได้ในขนาด100คูณ100เลยนั่นเองนะครับผมราคาอยู่ที่ 150,000 บาทนั่นเองนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะถูกนะผมเชื่อว่าสายฟาร์มทั้งหลายนะครับผมน่าจะยิ้มแป้นเลยนั่นเองนะครับผมโอเคและเจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมจะเป็นด้าน NPC ที่เอาไว้ซ่อมไอเทมนั่นเองนะครับผมเขาก็จะมี2 choice เลือกว่าเราจะซ่อมไอเทมชิ้นเดียวที่เราต้องการจะใช้ไหมถ้าสมมุติเราต้องการซ่อมชิ้นเดียวนะครับราคาอยู่ที่500 บาทนะครับผมแต่ถ้าสมมุติทุกคนนั้นมีไอเทมเยอะนะครับผม ก็ทุกคนนั้นยัดใส่ตัวมานะครับผมราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนั่นเองนะครับผมแต่ก็คุ้มนะผมคิดว่าคุ้มกว่าซ่อมชิ้นเดียวนั่นเองนะครับผมโอเค เดินมาตรงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นด้านแบงค์นั่นเองนะครับผมหรือว่าธนาคารเนาะเราสามารถมาฝากเงินนะครับผมเพื่อรับดอกเบี้ยได้เลยนั่นเองนะครับวิธีการฝากก็กดตรงนี้แหละนะครับผมตรงนี้ก็คือเป็นการฝากนะครับผมเขาก็จะมี choice ให้เราเลือกนะครับว่าเรานั้นจะฝากครึ่งหนึ่งของเงินที่เรามีในตัวหรือว่าฝากแค่500นะครับฝากทั้งหมดในตัวหรือว่าเราจะกำหนดนะครับผมในการที่จะฝากไว้ในธนาคารก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งถ้าสมมุติเราเอาเมาส์นะครับไปชี้ที่หัวเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดบอกให้กับเราด้วยนั่นเองนะครับว่าบัญชีของเราในตอนนี้มีเงินเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมและเรานั้นสามารถฝากนะครับผมได้จุเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็คือฝากได้จุแค่ 50,000 บาทนะครับผมแต่ถ้าสมมติทุกคนนั้นจะอัพนะครับผมทุกคนสามารถมาอัพได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมมันก็จะเพิ่มวงเงินในการฝากให้เรามากขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ณตอนนี้นะครับผมไม่มีเงินเลยนะครับก็เลยไม่สามารถนะครับผมมาสาธิตวิธีการฝากให้ทุกคนดูได้นั่นเองนะครับผมโอเคแต่ถ้าสมมติทุกคนนั้นเดินมาตรงนี้นะครับผมจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่น่าจะเอาไว้ถ่ายรูปนะฮะเนื่องจากสวยพอสมควรเลยนะครับผม บอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมมีมุมถ่ายรูปนะครับเยอะเยอะนะผมคิดว่าเยอะมากเลยนั่นเองนะครับผมและในส่วนของตรงนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับที่ดูรายละเอียดของในแต่ละ rank นั่นเองนะครับผม สำหรับคนไหนนะครับผมที่อยากจะมียศสวยๆเอามาประดับพร้อมกับ permission นะครับผมที่แบบว่าทุกคนนั้นต้องการนะครับผมทุกคนก็สามารถมาดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมในแต่ละยศเขาก็จะมี permission นะครับผมที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับคนไหนที่เป็นสายฟรีนะครับผมก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมชิลเลยนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้เนาะโอเค แล้วถ้าสมมุติทุกคนนั้นเดินมาในตรงนี้นะครับผมจะพบกับทางด้านที่แรกนะครับผม gem บวกกับบัตรออนไลน์นั่นเองนะครับผมเพียงแค่ทุกคนนะครับผมทับออนไลน์นะครับผมเพื่อทำการรับนะครับผมไอ้เจ้าไอเทมรายวันรายสัปดาห์นะครับหรือว่ารายเดือนเหล่านี้นะครับผมมันก็จะได้เป็นทางด้านบัตรออนไลน์อันนี้มาครอบครองด้วยนั่นเองนะครับผมหรือว่าเรานะครับผมจะทำการ on ภายในเซิร์ฟเวอร์ให้ครบ1ชั่วโมงเราก็จะมีทางด้านบัตรออนไลน์เหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็นำบัตรออนไลน์เนี่ยมาแลกเป็นทางด้านแฟชั่นสุดสวยตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋วอ่ะทุกคนคงจะงงว่าโคตรเจ๋วคืออะไรก็คือโคตรเจ๋งนั่นเองนะครับผมโอเค นะครับผมแล้วในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นด้านที่ขายเฟอร์นิเจอร์นั่นเองนะครับผมทุกคนก็สามารถมาเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับผมสวยๆเอาไปตกแต่งบ้านได้ตรงนี้เลยนะครับผมเขาก็จะมีหลากหลายเฟอร์นิเจอร์นะครับผมซึ่งในแต่ละเฟอร์นิเจอร์นะครับผมก็จะ rate ราคาแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับผม แต่ผมชอบนะครับผมโซนหนึ่งนะครับภายในเซิร์ฟเวอร์นี้มากเลยนั่นก็คือโซน AFK นั่นเองนะครับผมนี่เลย หากเรามา AFK ในโซนตรงนี้นะครับผมมันจะได้นะครับผมเป็นทางด้านไอเทมบัตร AFK มานั่นเองนะครับผมและเราก็สามารถนะครับผมนำมาแลกเป็นทางด้านแฟชั่นนะครับผมหรือสิ่งของที่เขาจะอัปเดตนะครับเข้ามาในอนาคตได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วสถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่อีกหนึ่งสถานที่นะที่ผมคิดว่าสวยนะครับแล้วก็น่านะครับผมเอามาถ่ายรูปมากเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับคนไหนที่แบบสายเซลฟี่นะครับผมก็เซิร์ฟเวอร์นี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม โอเค หากเราเดินไปตรงนู้นนะครับผมมันก็จะพบกับทางด้านที่ทำ quest ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่พอเราออกมาปุ๊บมันก็จะบอกนะครับว่าคุณได้ทำการออกจากโซน AFK แล้วนั่นเองนะครับผม เดินมาตรงนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนี่เลยตรงนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับโซนทำ quest นั่นเองนะครับผมเพียงแค่ทุกคนนั้นมาหานะครับผมเป็นพวกแร่นะครับผมแล้วก็นำมาแลกเป็นไข่อันนี้นะครับผมแล้วก็สามารถนะครับผมเก็บสะสมไอ้ไข่หรือไอเทมจากตรงนี้นะครับผมเอามาทำเป็น quest ได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่เลยเขาก็จะมีนะครับผมให้เราทำหลากหลายรูปแบบเลยนั่นเองนะครับผมในแต่ละอันก็เป็นแฟชั่นทั้งนั้นเลยนะดูดิเป็นโมเดล 3D ทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ผมบอกเลยว่าจัดจ้านนะครับผมเรื่องแฟชั่นนะครับผมที่ทุกคนนั้นจะสามารถแตะต้องได้เลยนั่นเองนะครับผม โอเคแล้วตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านโซนนะครับผมที่ต้องรอการอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราหันหลังมาตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของบ้านตรงนี้นะครับผมจะเป็นอีกหนึ่งที่นะครับผมที่เอาไว้สุ่มกาชานั่นเองนะครับผมแต่ณตอนนี้นะครับผมยังไม่มีกุญแจกล่องสุ่มนั่นเองนะครับผมซึ่งหากเรานะครับผมมีกุญแจเนี่ยของที่เราจะได้นะครับก็คือไอเทมเหล่านี้เลยโอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรสวยอ่ะดูดิ ธีมเขาสวยมากเลยนะเอาจริงเหมือนธีมยุคกลางนิดๆนะครับผมนะแต่ key นั้นหาได้จากไหนนี่เลยครับผม key นั้นก็สามารถมาซื้อได้ตรงนี้นะครับผมราคาอยู่ที่10 point นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเค ไอโซนตรงนู้นก็คือเป็นโซนกล่องสุ่มอีกที่หนึ่งส่วนตรงกลางตรงนี้ก็คือจะเป็นด้านกล่องสุ่มอีกหนึ่งที่นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเดินมาตรงนี้นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับระบบลิฟต์นั่นเองนะครับผมหากทุกคนนั้น craft เป็นบล็อกอันนี้นะครับผมแล้วก็วางนะครับผมให้มันห่างกันแบบนี้หรือว่าจะสูงกว่านี้ก็ได้นะครับผมแล้วเราไปยืนบล็อกตรงนี้นะครับผมแล้วทำการกระโดดไปหนึ่งที ปึ้งนี่เลยเพียงแค่นี้นะครับผมเราก็จะมีลิฟต์นะครับผมเอาไว้ข้ามชั้นบ้านของเราแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากทำประตูนะครับผมก็เอาไอ้เจ้าบล็อกอันนี้นะครับมาทำเป็นลิฟต์แทนได้นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่สะดวกสบายพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมโอเคเดินมาตรงนี้นะครับผม ไม่มีอะไร <laughs> โอเค ผมจะเดินมาทำไมนะครับผมนี่เลย เดินมาตรงนี้นะครับผมหากเราทำการกดคลิกนะครับผมที่ NPC ไปเนี่ย มันก็จะมีทางด้านระบบ parkour ให้เรานั้นกระโดดเล่นนั่นเองนะครับผมซึ่ง parkour นะครับผมก็กระโดดค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมหากเรากระโดดนะครับผมจนติด top นะครับที่กระโดดสูงที่สุดนะครับเราจะได้รับฉายาทุกๆ 1 อาทิตย์ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นฉายาที่จะได้นะครับผมเฉพาะกระโดดเท่านั้นนั่นเองนะครับผมหรือเรียกง่ายๆก็คือฉายา Limited โดยประมาณนั่นเองนะครับผมและถ้าสมมุติทุกคนนั้นเดินมาตรงนี้นะครับผมจะพบกับทางด้านโซนขายของแล้วนั่นเองนะครับผม ไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมจะเป็นด้านโซนนะครับผมที่เรานั้นจะสามารถซื้อบล็อกก็ได้นะครับหรือจะขายบล็อกให้กับไอ้เจ้า NPC ตัวนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่ rate ราคาในการซื้อแล้วขายมันจะต่างกันออกไปนั่นเองนะครับผม ผมบอกเลยนะครับผมใครที่เป็นสายผจญภัยนะครับผมแนะนำให้มาขายนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าบล็อกเหล่านี้นะเพราะว่ามันได้เงินค่อนข้างที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางละกันเนาะดีว่าเอาไปทิ้งฟรีนั่นเองนะครับผมส่วนไอ้เจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมจะเป็นด้าน NPC นะครับผมที่เอาไว้ขายพวกพืชนะครับผมที่เรานั้นได้ทำการเอาไปปลูกนั่นเองนะครับผมแต่มันก็จะมีนะครับผมอยู่บาง choice นะครับที่เราสามารถซื้อได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมโอ้นี่นะครับผมหากเรากดกระดาษมาเนี่ยมันก็จะเลื่อนไปอีกหนึ่งหน้าด้วยนั่นเองนะครับผมโดยประมาณก็จะประมาณนี้และเจ้าตรงนี้มันกดได้เปล่าโอ้ตรงนี้ก็กดได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมแล้วถ้าสมมุติทุกคนนั้นเดินลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับผมจะพบกับเจ้าระบบมินเนี่ยนนั่นเองนะครับผมหรือว่าร้านค้ามินเนี่ยนนั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้าร้านค้ามินเนี่ยนตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านระบบนะครับผมที่เอาไว้ช่วยเราในการทำงานนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านขุดแร่ทำเหมืองทำฟาร์มนะครับผมมันจะช่วยนะครับผมทุ่นแรงให้กับเรานั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมนั้นขออนุญาตนะครับผมเอาคลิปมาประกอบฉากให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไง ซึ่งวิธีการใช้งานไอ้เจ้ามินเนี่ยนพวกนี้ก็แสนจะง่ายมากเลยนะครับผมให้ทุกคนนั้นทำตาม step ที่ผมจะสอนดังต่อไปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผม step แรกนะครับผมทุกคนนั้นจะต้องทำการซื้อไอ้เจ้ามินเนี่ยนที่ทุกคนนั้นต้องการจะใช้งานนะครับในร้านค้าเมื่อสักครู่นี้มาก่อนสักหนึ่งตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมมีให้เราเลือกถึง 6 รูปแบบเลยนั่นเองนะครับผมในแต่ละตัวนะครับจะมีความสามารถและการทำงานที่แตกต่างกันออกไปโดยประมาณนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมนั้นจะมาสาธิตวิธีการใช้งานไอ้เจ้ามินเนี่ยน fish ตัวนี้ละกันนั่นเองนะครับผมเพราะว่าผมอยู่ติดทะเลพอดีเลยเนาะโอเค step ที่2นะครับผมให้ทุกคนนั้นวาร์ปมายังโลกสร้างบ้านธรรมดาหรือวาร์ปมายังโลกสร้างบ้านสวยงามแบบที่ผมยืนอยู่นะตอนนี้นั่นเองนะครับผมพอทุกคนวาร์ปมาพร้อมกับมีมินเนี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยหากทุกคนวางไปเลยเนี่ยมันจะบอกว่าคุณไม่สามารถวางได้นั่นเองนะครับผมหรือว่าเราจำเป็นที่จะต้องวางไอ้เจ้ามินเนี่ยนเนี้ยอยู่ในโพของเรานั่นเองนะครับผมเราก็ต้องทำการวาง protect ของเราไปก่อนนะครับผมจึงจะสามารถวางไอ้เจ้ามินเนี่ยนแบบนี้ได้นั่นเองนะครับผม หากเราทำการวางไปแล้วเนี่ยแล้วทำการกดคลิกขวาไปเนี่ยมันก็จะเด้งหน้าต่าง GUI แบบนี้นั่นเองนะครับผมอันแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยน skin นะครับให้กับเจ้าตัวมินเนี่ยนอันที่2นะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับการนะครับผมปรับนะครับผมไอ้เจ้าตัวมินเนี่ยนให้มันอยู่ในทิศทางที่เราต้องการนั่นเองนะครับผมณตอนนี้ผมเจอข้าศึกนะครับผมขออนุญาตกินก่อน ไม่งั้นเลือดผมจะตาย โอ๊ยจะตาย นี่ไงโอเค เรามาเริ่มกันต่อนะครับผม ก็ให้ทุกคนนั้นขยับนะครับผมไปในทิศทางที่เราต้องการได้เลยนั่นเองนะครับผมส่วนอันที่3อันนี้นะครับผมจะเป็นการฟื้นฟูพลังงานให้กับไอ้เจ้าตัวมินเนี่ยนนั่นเองนะครับผมหากไอ้เจ้ารูปสเต็กตรงนี้หมดนะครับผมมินเนี่ยนเราจะไม่ทำงานนั่นเองนะครับผมวิธีการทำให้มันเต็มเนี่ยก็ให้ทุกคนนั้นมาฟื้นฟูตรงนี้นั่นเองนะครับผมพอกดฟื้นฟูไปปุ๊บเนี่ยไอ้หลอดอาหารของมินเนี่ยนมันก็จะเต็มนั่นเองนะครับผมแล้วมันก็จะทำงานแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านี่เลยเห็นไหมมันก็จะเด้งมาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมุติทุกคนนั้นคิดว่าเอ้ยมันเด้งแบบนี้แล้วผมต้องคอยเก็บเหรอไม่ต้องครับผมเพียงแค่ทุกคนนั้นกดคลิกไปที่มินเนี่ยนต่อนะครับผมจากนั้นกดที่รูป hopper นะครับผมแล้วให้ทำการนะครับผมวางกล่องไปก่อนนะครับผมจากนั้นก็กดคลิกขวาไปเพียงแค่นี้นะครับผมสิ่งของนะครับผมที่ไอ้เจ้ามินเนี่ยนมันหามาได้เนี่ยมันก็จะไปอยู่ในกล่องแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะได้จริงหรือไม่จริงนะครับผมนี่เลยเห็นไหมครับผมหากมินเนี่ยนมันตบของมาได้เนี่ยนะครับผมมันก็จะมาอยู่ในกล่องเก็บของตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งนะครับผมเราก็สามารถนะครับผมอัพนะครับผมความสามารถให้กับมันเพิ่มเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมรวมถึงสามารถนะครับผมเปลี่ยนชื่อนะครับบนหัวของมันได้ด้วยนั่นเองนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับผมมันจะเป็นเกี่ยวกับ stack นะครับผมที่ไอ้เจ้ามินเนี่ยนตัวนี้นะครับผมมันเก็บของไปได้แล้วนะครับผมเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมส่วนไอ้ด้านล่างนะครับผมรูปทองตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการอัปเกรดนะครับผมไอ้เจ้ามินเนี่ยนนั่นเองนะครับผมให้มันหาของได้เร็วขึ้นตกปลาได้เยอะขึ้นโดยประมาณนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการใช้ไอ้เจ้าตัวมินเนี่ยนนั่นเองนะครับผมหากเราต้องการใช้ไอ้เจ้าตัวมินเนี่ยน miner เนี่ยเพียงแค่ทุกคนนั้นวางตัวนี้นะครับผมไปอยู่ในถ้ำนะครับมันก็จะขุดให้เราอัตโนมัติโดยประมาณนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับวาร์ปกลับไปในจุดเดิมแล้วกันนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยสำหรับไอ้เจ้ามินเนี่ยนนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วในส่วนของตรงนี้นะครับผมโอ้โหสวยสวยมากเลยนะมุมตรงนี้ โอเคน่าจะเอามาทำเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นปกคลิปนะครับผมบอกเลยว่าโซนนี้สวยมากเลยนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าโซนตรงนี้นะครับผมมันเอาไว้ทำการซื้อสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าร้านนี้นะครับผมเป็นทางด้านร้านขายสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมโดยทุกคนนั้นสามารถใช้เงินในเกมนะครับผมเพื่อทำการซื้อสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนั่นเองนะครับผมราคาอยู่ที่ 99,000 บาทนี่เองนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้แต่ผมไม่มีตังค์อ่ะผมก็เลยไม่สามารถซื้อให้ดูได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีแพนด้านะครับผม coming soon อยู่หรือว่ารอการอัปเดตมานั่นเองนะครับผม ซึ่งดูเหมือนว่าผม on ครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับผมแล้วก็ได้รับทางด้านไอ้เจ้าบัตรนะครับผมออนไลน์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเองนะครับผมเห็นไหมก็ได้ทั้งออนไลน์นะครับผมแล้วก็รับนะครับผมทางด้านของรายวันตรงนู้นเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมนั้นจะพาทุกคนไปดูในส่วนของ dungeon กันบ้างดีกว่านะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้า dungeon นะครับผมมันไม่มีอยู่ใน spawn นั่นเองนะครับผมมันมีอยู่เฉพาะเมนู warp เท่านั้นนั่นเองนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ ไปกันเลยดีกว่าครับผม พอทุกคนกดมาแล้วนะครับผมหันหลังมาปุ๊บนะครับผมจะพบกับทางด้านเหมือนโซนนะครับผมทำ quest นั่นเองนะครับผม ซึ่งทุกคนก็สามารถนะครับผมเก็บสะสมนะครับไอเทมเหล่านี้เอามา craft เป็น potion ก็ได้นะครับผมหรือถ้าสมมุติทุกคนนั้นมาที่ NPC ตัวนี้นะครับผมมันก็จะให้เรานั้นเก็บสะสมนะครับไอ้เจ้า potion นะครับผมที่แลกจากตรงนี้นะครับผมเอามาแลกนะครับผมเป็นทางด้านพวกดาบต่างๆนานาใน dungeon ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าไอ้เจ้า dungeon ตรงนี้นะครับผมมันมี monster หรือยังอุ้ยนี่ไงมี monster แล้วนั่นเองนะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมให้เราทำการกำจัดมันนะครับผมให้มันตายนะครับผมแล้วก็นำของนะครับผมที่ drop จากมันเนี่ยเอาไปแลกนะครับผมเป็นของ quest ต่างๆนานาได้ตรงโน้นเลยนั่นเองนะครับผมแต่ไม่ได้มีแค่ monster เหล่านี้นะครับผมหากเราทำการเดินนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมตามเขาเรียกว่าอะไรนะตามแสงไฟพวกนี้นะครับผมมันก็จะมีนะครับผม monster แตกต่างกันออกไปด้วยนั่นเองนะครับผมเห็นไหม นี่เลยแล้วมีเหมือนแม่น้อยนะครับผมแม่สาวน้อยนะครับได้ทำการตีอยู่ฮะ แม่สาวน้อยชื่อแปลกๆ <laughs> โอเคนะครับผมมันก็ monster นะครับผมทุก monster เนี่ยมันจะอยู่ทางด้านที่มันมีไฟขึ้นมานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมนั้นจะพาทุกคนไปดูบอสกันด้วยดีกว่านะครับผมว่าบอสนะครับผมของทางเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมไอ้เจ้าบอสนะครับผมมันจะอลังการขนาดนี้เลยนะครับผมซึ่งมันก็จะมี skill นะครับผมรวมถึงนะครับผมหากเราตีไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของด้วยนั่นเองนะครับผมแต่บอสตัวนี้นะครับผมมันจะมีเวลาเกิดนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับว่าเวลาที่มันจะเกิดเนี่ยเป็นเวลาของกิจกรรมโลกนะครับหรือว่าเป็นบอส world หรือว่าจะเป็นด้านสุ่มนะครับผมเวลาในการเกิดนั่นเองนะครับผมหากทุกคนนั้นอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมสามารถเข้ามาจอยมาแจมภายในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคเป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้หากชื่นชอบยังไงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนนั้นไปทำการเล่นนะครับผมภายในเซิร์ฟเวอร์ mc-titancraft Online อีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ละกันเนาะก็ IP เดียวกันนะครับผมแต่เป็นอีกคนละแบบนั่นเองนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นั้นก็คือจะเป็นทางด้านเซิร์ฟเวอร์แนวเอาชีวิตรอดผสม MMO นั่นเองนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไว้เจอกันใหม่ stream หน้าส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายฮะ